อยากรู้ว่าเพื่อนๆทุกคนจ่ายค่าโทรศัพท์ของเจ้าของเดือนละเท่าใดกันบ้างจ้า มื้อนี้มีแนวดีๆบอกต่อกับซิมเน็ตเทพทรูจ้า เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ เลยทดลองกันใช้เบิ่งนะคะ ลำดับแรกถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็ทำการลงทะเบียนค่ะ คู่มือทุกอย่างนะคะสิมีให้พร้อมครบทุกอย่างค่ะบ่ต้องยุ่งยาก ซิมเน็ตทรูนะคะ สิบห้าเมกนะคะ บ่ลดสปีดนะคะ โทรนอกเครือข่าย หกสิบ นาทีต่อเดือนค่ะ ใช้ยาวๆไป สิบสอง เดือนเลยจ้า แบบคุ้มๆจ่ายจบในรอบเดียวค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่าและประหยัดสุดๆค่ะ เดือนเดียวจ่ายบ่ถึงสองร้อยพร้อม แต่ก่อนเคยใช้แบบรายเดือนค่ะ เติมเกือบห้าร้อยค่ะ อินเทอร์เน็ตสองกิกค่ะ แล้วก็โทรฟรีอีกหกร้อยนาทีต่อเดือน แถมยังบ่ค่อยได้โทรพร้อมค่ะ บอกเลยว่าเปลืองเงินบักหลายค่ะ ก็เลยพ้อแนวทางใหม่ในการซื้อซิมเน็ตใช้ค่ะ บอกเลยว่าประหยัดหลายค่ะ หลังจากที่เราใส่ซิมไปแล้วนะคะ เราสิลองมาเล่นเกมเบิ่งค่ะว่ามันสิเป็นจั่งใดค่ะ หลังจากที่ลองเล่นเบิ่งบอกเลยว่าบ่กระตุกค่ะ ยังไหลลื่นกว่าแต่ก่อนค่ะ ที่เราเคยใช้ห้าร้อยบาทค่ะ ผู้ใดสนใจจะแปะพิกัดให้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วไว้พ้อกันใหม่จ้า